Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything.
สวัสดีค่ะ พบกับวิในรายการ Chill at Home ค่ะ วันนี้นะคะวิพาคุณผู้ชมค่ะมาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆ ริมสวนสาธารณะหนองสิมค่ะ และที่สำคัญค่ะ พาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารอร่อยๆ รวมถึงบรรยากาศโรแมนติกมากๆเลยค่ะ อยู่กันที่นี่แล้วค่ะ ร้านอาหารครัวลูกจันทร์ค่ะ
My castle, I'm the freaking man. Oh.
สวนอาหารครัวลูกจันทร์เป็นร้านอาหารที่สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติค่ะ อยู่ติดกับสวนสาธารณะหนองสิมที่นี่นะคะ มีการให้บริการที่แตกต่างไม่เหมือนใคร จุดเด่นๆของทางร้านคือบ่อตกกุ้งค่ะ
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not too.
ในช่วงวันศุกร์และวันเสาร์ของทางร้าน ได้มีการจัดบุฟเฟ่กุ้งเผา ทะเลเผา และอาหารไทยอีกหลากหลายเมนูค่ะ รวมถึงการให้บริการในราคาที่เป็นกันเอง ที่สำคัญค่ะ ที่นี่เขายังมีกุ๊กมืออาชีพ คอยแนะนำและให้บริการลูกค้าอยู่หน้าเตาเลยทีเดียวค่ะ
Scream out, this is great.
Oh my God, this is great.
Yeah, I might mess around and get my college degree.
ครัวลูกจันทร์ลูกค้าก็เคยถามว่าใครชื่อลูกจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นชื่อของคุณแม่ค่ะค่ะ คุณแม่ชื่อจันทร์แล้วก็ตัวพี่เป็นลูกลูกของคุณแม่จันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องบรรยากาศร้านแฟนที่เขาเป็นคนออกแบบ แล้วก็แล้วก็จริงๆโครงสร้างมันก็มีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาตกแต่งนิดหน่อย ลูกค้าที่ชอบแบบบรรยากาศ open air หรือว่าจะสบายๆกับตกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าแล้วก็จะมีบุฟเฟ่บุฟเฟ่กุ้งเผา แล้วก็มีหมึกย่างอะไรต่างๆนะคะ พี่ตั้งใจมาเปิดร้าน พี่ก็มาดูร้านนี้เป็นร้านแรก แล้วพี่ก็ใช้เวลาอีกหนึ่งเดือน ที่จะตะเวนหา ว่าจะไปเปิดตรงไหนดี แต่พี่ก็กลับมาร้านเดิม ซึ่งตอนร้านแรกที่พี่ดูก็คือร้านนี้
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
จริงๆแล้วชอบไม้นะคะ แต่ไม้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไม้ของร้านเดิมนะคะ เป็นร้านของเอ่อร้านเดิมเขาเป็นร้านไทยออคิด เจ้าของไทยออร์คิดนี้เขาก็มีสวนสวนไม้อะค่ะเหมือนเมื่อเมื่อก่อนเขาขายพันไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เอามาปลูกเอามาปลูกตอนตอนที่ต้นไม้มันใหญ่แล้วอะค่ะแล้วก็เคยเคยถามเขาเจ้าของเดิมว่าทำไมที่ตรงนี้มันถึงแบบได้สวย perfect ไอ้ต้นไม้นี้เกิดขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือว่ามันเหมือนแบบที่แบบว่าเนรมิตมาให้มันเป็นแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยถามว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เออเขานะตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้ตั้งใจให้มันมีต้นนี้อยู่ตรงนี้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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเอามาปลูกตอนตัวนี้ก็ต้นโตแล้วโตแล้วโตแล้วเอามาปลูกใหม่ค่ะคือจริงๆแล้วเป็นเราก็ชอบชอบบรรยากาศนี้ด้วยแต่เราไม่ได้ทำเองแต่ว่าเราชอบ
Message at the tone, 'cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo.
ค่ะและนอกเหนือจากบ่อตกกุ้งแล้วนะคะ ก็คุณผู้ชมสามารถนี่ค่ะสะดวกสบายมากๆเลยอยู่ในโซนของบุฟเฟ่ค่ะ ก็สามารถเลือกกุ้งสดๆได้เลย แล้วก็นำไปเผาประกอบเป็นอาหารมาโอ้โหถ้ากุ้งเผามันต้องเด็ดอย่างนี้แน่ๆเลยค่ะ เอาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ใส่ตรงนี้เลยครับ
ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ
Sorry, Pops, you'll just have to wait. <laughs> Oh, yes, I
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เรื่องกุ้งสดๆไปแล้วนะคะ ก็ระหว่างรอมาในโซนนี้กันเลยโอ้โหมีอาหารเมนูแนะนำมากมายเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของของหวานผลไม้นะคะ ของว่างแล้วโอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นอาหารหลัก อาหารจานหลักโอ้โหมีทั้งยำข้าวผัดโอ้โหกำลังเติมเลยค่ะ มาร้อนๆใหม่ ๆ เลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้เป็นอ่าน่องไก่ทอดใช่ไหมคะ
ไอ้ น่องไก่ทอดครับใช่ครับ
โอ้โหเห็นเมนูนี้น่าทานมากๆเลยอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ตำแตงครับ
ตำแตงโอ้โห
ครับผม
รู้สึกว่าจะมีอาหารหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ
I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the T V on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I
นี่แหละค่ะโอ้โหมาดูวิย่างกุ้งกันนะคะ สุดยอดนะคะ อยู่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ แต่เราได้ย่างกุ้งค่ะ เชฟคะ
ครับ
ในการที่จะอ่าย่างนี่แหละค่ะ เรามีเคล็ดลับในการย่างหรือว่าดูว่าเอ๊ะกุ้งสุกสุกหรือยังยังไงหรือเปล่าคะ
ก็ดูที่มันเหลืองนะครับ
เหลืองใช่ไหมคะ
ครับเหลืองแล้วก็ไหม้นิดนึงกำลังจะเหลืองแล้วครับย่างเลยครับ
โอ้ โหแสดงว่าใช้เวลาไม่นานเลยใช่ไหมคะ
ไม่นานครับ เพราะว่ากุ้งเขาเป็นเป็นกุ้งที่ว่าสุกเร็วอะครับ
แล้วถ้าสำหรับว่าอ่าลูกค้าที่มาตกกุ้งอย่างเงี้ย เรามีในส่วนของย่างอย่างนี้หรือเปล่าคะ
มีครับมีครับ
มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับบริการให้ฟรีครับ
อืมก็แล้วแต่ว่าใครชอบในลักษณะไหน
ก็ ครับผม
ชอบแบบท้าทายผจญภัยนิดนึงก็ไปนั่งตกกันเลยทีเดียว
อะไรประมาณนั้นครับ
โอเคถ้าเป็นวีวีก็คงเลือกที่จะตกในอ่างดีกว่าค่ะ <laughs> รู้สึกว่าจะสะดวกกว่า
มัน ครับ
นี่แหละค่ะกุ้งฝีมือวิเองตั้งแต่กรรมวิธีในการตักเลยนะคะ จนถึงนี่ค่ะการย่างยังไงเดี๋ยวเราต้องไปชิมกุ้งอร่อยๆกันแล้วค่ะ
Today I don't feel like doing anything.
สวนอาหารครัวลูกจันทร์ตั้งอยู่ริมสวนสาธารณะหนองสิม สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ แปด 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 สี่ แปด เก้า สอง สาม
Welcome to ครัวลูกจันทร์
ศูนย์อาหารครัวลูกจันทร์ยินดีต้อนรับค่ะ
มาถึงคำถามสุดชิลไปกับสวนอาหารครัวลูกจันทร์ถามว่า บริการเด่นๆของทางร้านคืออะไร ข้อหนึ่ง บ่อตกปลา หรือข้อสอง บ่อตกกุ้งค่ะ ส่งคำตอบของคุณมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม ค่ะ พิเศษสำหรับผู้ที่ตอบถูกท่านแรกและท่านเดียวเท่านั้นค่ะ รับไปเลย gift voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากทางร้านค่ะ
Today I don't feel like doing anything.
มาเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วถามว่า You and Me Beauty and Spa ตกแต่งร้านด้วยโทนสีอะไร คำตอบคือ ข้อสอง สีขาวเขียวค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ตอบถูกด้วยนะคะ
Doing anything, nothing at all.
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่วิได้รับประทานอาหารไปแล้วรู้สึกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะมารับประทานอาหารอร่อยๆ สัมผัสกับบรรยากาศดีๆ แบบวิในวันนี้ค่ะ ก็สามารถมาได้ที่นี่ค่ะ ร้านอาหารครัวลูกจันทร์และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Chill@Home หมดเวลาลงแล้วค่ะ วิต้องขอตัวไปรับประทานผลไม้จานนี้ต่อก่อนนะคะ ยังไงสัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ สีที่แบบว่า
เหลืองสวยครับ
ค่ะ
เหมือนคนคีบเลยครับ
ว่าหนูเหลืองเหรอคะพี่
สวยครับ
<laughs> ว้าว
ต่อไป สวยครับ
Cause today I swear I'm not doing anything. No, I ain't gonna comb my hair.